โอ้ขยับหนีเหี้ยคิดว่าจะขยับกัด ขยับไม่เอา เอาเรามีไซส์เลยตัวนี้ ไม่เอาเว้ย โอ้ยไม่โดน กระโดดกัดอย่างสวยเลย <laughs> กระโดดเป็นปลาโลมาเลย โอ้โห อืมอืมอืมกัดข้างหน้านี่ โดน <laughs> โดนจนได้ครับผม ต้องยกยกเหยื่อให้มันนะมีแต่ปลาไซส์เนี่ยไซส์มันแบนเนี่ย โอ้โหปลาหน้าเนี่ยบอกตรงว่ามันเริ่มกัดยากแล้ว กัดยากมากก็คือแบบทั้งอะไรก็ไม่รู้เจอแต่ลูกคอกแล้วอะเนี่ยเหลือแต่ปลาแบนๆที่มันไม่ไข่เนี่ยครับโอเคครับผมมาแล้วหนึ่งแต้ม สุดยอดมากครับลองดูกันต่อนะ